นี่มีปลาคาร์ฟ หรือสิงโต ชอบไหมลูก เดี๋ยวคงเล่นน้ำไหม ไหวมีจระเข้หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
ในน้ำมีจระเข้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะถึงที่นั่งก่อนไปนั่งก่อน อย่าอย่าอย่าอันตราย แม่จับ ทางขึ้นระเบียงไหมคะ ดาดฟ้าเนาะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
อ๋อคือรีบบอก
ค่ะ
เปิดระเบียง
ขึ้นลิฟต์ค่ะ ชั้นไหนชั้นสอง
ไปเร็ว
เออดีแต่เราไม่ให้เดิน
นึกว่าจะขึ้นบันได เพราะว่าพี่เห็นบันไดทั้งห้อง
<laughs> แต่ก็ไม่เห็นมีคนเดิน
เปิดระเบียง
โอเคถึงแล้วป่ะออกไปลูกป่ะ
ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าวเวอร์ไหม
สวยมากเลย
สวยมากเลยเวอร์มากเลยเธอนั่นแห้ละเวอร์
โอ
เธอเวอร์มากเลยระวังพัก ไหนสวยมาก ไหน มันสวยมากไหม อ่ะลงไปก่อน หน้าเห็นไหมเห็นไหมไหน
ចុះមិនចេះបានកកាយទៀត។